อ่า ตลาดสด ตลาดสดชัยนาท แม่น้ำเจ้าพระยา
เพื่อนเพื่อน
โอ้ยนี่ไงกุ้งอ่ะ กุ้งใหญ่ๆอ่ะ เขาขายโลเท่าไหร่ โลเท่าไหร่อันนี้ เหรอ แต่ว่ามันเหมือนนิ่มๆนะ ปลาตัวใหญ่ เอ้า เทียบเลย มีทุกอย่าง เนี่ยหมูป่า
ตัวใหญ่ๆจ้ะ
ใหญ่ใหญ่
ปรากฏตัวเออ
อืม ปรากฏ
ปลาบึกปลาบึกตาจะบุ่ม
เนี่ย
ปลาบึก
ตาต่ำ ผักก็มีเอา ไข่ก็มี <laughs> ข้าวหน้าไข่เมี่ยงเมี่ยง <laughs> เมี่ยง
เมี่ยง
เมี่ยงก็มี เขาแบ่งเป็นโซนๆนะพี่นะ หมู อันนี้แค่ตลาดเล็กใช่ป่ะ ยังมีตลาดใหญ่อีกใช่ไหม
มีตลาดใหญ่
อ๋อ